อาร์ต พศุตม์ช่วยป้าปูนาขายอ่องมันปูหมดในพริบตา หลังจากที่อาร์ต พศุตม์ดาราชื่อดังและเจ้าของร้านหมูกรอบ ได้โพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ว่ายินดีจะช่วยป้าปูนา ขายอ่องมันปู โดยจะแบ่งพื้นที่ในบูธให้ป้าปูนาได้มาขายอ่องมันปูด้วย และไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ซึ่งก่อนหน้านี้อาร์ต พศุตม์ได้อัปเดตบอกว่า ตอนนี้ผมติดต่อป้าได้แล้ว ป้าบอกว่าจะมาที่บูธของผม ปกติไปออกบูธขายของด้วยความที่เขาไม่ได้มีชื่อเสียง คนอาจจะสนใจเขาน้อย แต่ผมมีชื่อเสียงและมาขายของที่บูธอยู่ทุกวัน ผมจะแบ่งพื้นที่ในบูธของผมให้ป้าส่วนหนึ่ง ให้ป้าขายข้างๆกัน ผมก็จะช่วยยืนขายอยู่ข้างๆ แล้วเอารายได้ให้ป้าทั้งหมดครับ ล่าสุดค่ะ อาร์ต พศุตม์ได้โพสต์คลิปลงทางแอปพลิเคชัน TikTok ค่ะ ได้ให้ดูบรรยากาศนะคะ ซึ่งทางด้านของคุณป้าปูนาก็ได้มายืนขายอ่องมันปู ภายในบูธของทางด้านอาร์ต พศุตม์ค่ะ ซึ่งก็มีอาร์ต พศุตม์นะคะ คอยเรียกลูกค้าเข้ามาซื้ออ่องมันปูของคุณป้าปูนาจนหมดเลยล่ะค่ะ โดยคุณป้าปูนานำมาขายในวันนี้ หนึ่งร้อย กระปุก หมดในพริบตาเลยล่ะค่ะ
โอเคเอาไหมครับ ร้อยสี่สิบครับร้อยสี่สิบหนึ่งร้อยสี่สิบ โอเค หกสิบ โอเคครับ หนึ่งกระปุกครับ ขอบคุณครับ เอากี่กระปุกดีครับ สามกระปุกจ้าโอนไม่ได้ครับเงินสดได้ไหมครับ
ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ